สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันเสาร์นะคะ อ่า
เขากวดไปแล้วนี่
นี่ก็มาทำความสะอาดนะคะ แต่น้องปาล์มเก็บก่อนนะคะเก็บก่อนแล้วก่อนจะออกไปแห่งานนะคะ
เก็บก่อนเก็บรอแล้ว
ก็จะโยนหญ้าไว้นะคะ ให้พ่อใหญ่นะคะ น้องปาล์มทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไป นั่นดิ
เดี๋ยวเราจะไปดูยักษ์น้อยบ้างนะคะ ยักษ์น้อยก็เก็บแล้วนะคะแม่แม่ ยักษ์น้อยน้องปาล์มก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โตเป็นหนุ่มเลยนะคะเนาะ
เราว่าเถียงกูกับเถียงอะไรด้วย อะไร
<laughs> นี่น้องปาล์มเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เจดอบารมี ไอ้หนุ่มยักษ์น้อยนะคะ ไม่ได้เจอแบบอ่าใกล้ชิดแบบนี้นานนะคะ
เป็นปีเหรอวะปีกว่าแล้วตา ตาตาตาขยายไปอยู่คุณ ตาใหญ่ไปอยู่คุณครับตอนนี้ นี่ควันตลอดครับเลยนี่ อ้าว
ให้ดมหน่อย <laughs> แกเป็นใคร
อ้าว
<laughs> แกไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ ทำไมหน้าหน้าเองทำไมจ้ำม่ำดีแท้
เออฮะ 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 นี่นะไปทำปัญญากินก่อน
เออ มาดูแลมาดูแล เดี๋ยวจะโยนหญ้าให้กินเด้อ อย่าโยนกลับคืนก็พอ
อ่าครับ อืม นี่ได้เยอะ
<laughs> ดูอ้อน อ้อนแล้ว อ้อนแล้ว เป็นช้างขี้อ้อนเหมือนสุพรรษานะคะดู
ไปไอ้นี่ครับ ปัญญาก่อน
ไปแล้วนะ ตัดหญ้าก่อน
ตอนนี้ก็มาถึงนะคะ แปลงหญ้าแล้วนะคะ ควานสิงก็จะเป็นคนตัดนะคะ ส่วนแม่ควานก็ จะเป็นคนแบกขึ้นรถนะคะ แบ่งกันทำนะคะ ก็ว่าก็ใช้เวลานานนะเพราะว่าน้องช้างหลายเชือกนะคะวันนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องพังแม่กำไรด้วยนะคะเนาะ แล้วก็จะตัดเป็นกองๆนะคะส่วนแม่ควานก็จะค่อยๆแบกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเรามานี้แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ทางนะคะตัดไปด้วยทางไปด้วยนะคะมันจะได้ขึ้นแบบ หญ้าจะได้ขึ้นแบบสวยๆนะคะแต่กอใหญ่ๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ เป็นกิจวัตรนะคะเนาะในแต่ละวันในแต่ละรอบนะคะ
นี่ก็ตัดหญ้ามาแล้วนะคะ ก็จะลง นะคะที่นี่ก่อน ให้กับหนุ่มน้อยก่อนนะคะ หนุ่มน้อยหน้ามน จะลงให้กับบารมีแล้วก็พ่อใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยที่ จะเอาไปลงให้ที่บ้านนิชาดาต่อนะคะ จะลงให้ยักษ์น้อยนะคะ แล้วก็ ไปลง ที่พ่อใหญ่ด้วยนะ พ่อใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ก็ลงที่หลักพ่อใหญ่นะคะ ลงที่หลักพี่มงคลแล้วก็มาลงต่อที่หลักพ่อใหญ่ ส่วนที่เหลือก็จะไปที่บ้านนิชาดานะคะต่อ
ไปลงพุ่น
ย้อนอยากให้สร้างตัว
นี่หมดนก
โอ้ ไปจะได้เอาหยางมากองมาย้อนหยางให้สร้าง
นี่หมดนก น้อยครับ
นี่ก็มาถึงบ้านนิชาดานะคะ เอาหญ้าลงให้ สาวๆเรียบร้อยนะคะ พักทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ กับการ อ่าดูแลน้องๆช้างนะคะในวันนี้นะคะ ก็เป็นหญ้าที่ตัดมานะให้กับสองสาวนะคะ พรรษาเออดูนะคะเราไปตัดหญ้าพากันเล่นดินนะคะหนู เต็มตัวเต็มหลังเลย เล่นดินนะคะ เป็นโคลน คนนี้เนี่ย คนนี้นี่ เต็มหลังเลยคนนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องพังแม่กำไรนะคะกับการดูแลน้องช้างด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ